สวัสดีครับเพื่อนๆชาว เอฟ วัน ครับกลับมาเจอกันรอบนี้ดึกนิดนึงนะครับไม่แน่ใจว่าจะสามารถโพสต์คลิปได้ในค่ำคืนนี้หรือเปล่านะครับคืนวันศุกร์ที่สามแต่ถ้ามันโพสต์ไม่ทันจริงๆเนี่ยคลิปนี้อาจจะไปออกอากาศให้เพื่อนๆได้ดูในเช้าวันเสาร์ที่สี่ในพรุ่งนี้แล้วกันนะฮะ สำหรับ เอฟ วัน ในสุดสัปดาห์นี้นะครับก็ไปแข่งขันกันที่ฮอลแลนด์นะครับหรือว่าเนเธอร์แลนด์เรียกว่าแฟนๆชาวดัตช์เนี่ยเข้าไปให้กำลังใจนักแข่งเจ้าถิ่นนะครับนั่นก็คือแม็กซ์ เวอร์สตัปเปนนะครับก็เรียกว่าเสื้อสีส้มเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะฮะหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยนี่มาเชียร์เขาไม่ได้มาเชียร์แม็กเขาไม่ได้มาเชียร์ Red Bull Racing นะ แต่เขามาเชียร์แม็กลาเรนต่างหากเขาเป็น เอฟ ซี ของแรนโดนอริสต่างหากเจ้าตัวก็เอามุกนี้ไปเล่นกันบ่อยอยู่เหมือนกันนะฮะก็อัศวินสีส้มครับเจอจะไปเชียร์ใครได้ล่ะถ้าไม่ถ้าไม่ได้เชียร์เด็กถิ่นอย่างแม็กซ์เวอร์สตัปเปนจาก Red Bull Racing ใช่ไหม เข้าใจว่าวันนี้เข้าไปแค่การซ้อมวันแรกนะครับโอ้โหเต็มนะฮะไม่เต็มก็เหลือน้อยแหละจากที่ดูดูจำนวนนะครับ ยิ่งการแข่งเนี่ยผมคิดว่าน่าน่าจะแบบว่าเป็นอะไรที่แบบว่าอลังการงานสร้างกว่านี้แน่นอนนะครับสำหรับแฟนๆที่จะไปไปเชียร์แม็กกับการที่คะแนนกำลังไล่บี้คู่ขี้สูสีกับท่านเซอร์อยู่เพราะว่าห่างกันแค่ไม่ถึงห้าแต้มมั้งนะฮะถ้าจำไม่ผิด ดังนั้นแชมป์โลกในปีนี้เรียกว่าลุ้นกันมากนะครับตัดสินกันยังไม่เด็ดขาดนะครับปกติเนี่ยเราอาจจะได้เห็นท่านเซอร์เนี่ยทำคะแนนเนี่ยบอกว่าห่างๆออกไปนะที่ผ่านมาแต่คราวนี้เรียกว่า พอ แม็กมาดีท่านเซอร์พลาดก็เรียกว่าสลับคู่ขี้กันไปคู่ขี้กันมาเนี่ยก็เลยแต้มมาแค่ตรงนี้คิดว่าน่าจะเป็นทั้งคู่นะครับไม่น่าจะมีอันดับสามมาสอดแทรกนะ น่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับแต่สนามนี้ก็แน่นอนนะครับว่าเป็นสนามเจ้าถิ่นของแม็กเนี่ย ก็อาจจะมีอะไรที่ท่านเซอร์เองก็ต้องใช้ความอดทนอยู่พอสมควรล่ะกับทุกสิ่งอย่างที่คิดว่าจะเกิดขึ้นซึ่งแม็กเองก็อาจจะได้ให้คำแนะนำท่านเซอร์ไปแล้วนะครับว่าอืมแค่คุณอยู่นิ่งๆนะครับไม่ต้องไปอะไรมากมายก็มันทุกอย่างก็จะโอเคแล้วล่ะอะไรประมาณนั้นก็คือแม็กอาจจะเหมือนประมาณพูดว่าแรงกดดันต่างๆที่เกิดจาก เอฟ ซี หรือว่าเกิดจากอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ต้องมีบ้างเป็นธรรมดานั่นแหละใช่ไหมฮะทุกคนอ่ะก็หวังว่าคงจะไม่มีดราม่าอะไรเกิดขึ้น ทั้งคู่นะแต่การฝึกซ้อมในวันนี้ในรอบ เอฟ พี หนึ่ง เนี่ยก็ ถือว่าทั้งคู่ยังทำได้ดีนะครับขึ้นมาไล่บี้การแย่งชิงอันดับหัวแถวนะครับแต่กลายเป็นท่านเซอร์ก็เฉือนไปแค่เสี้ยววินาทีครับในในช่วงในช่วงแรก แต่พอกลายมาเป็น ในการฝึกซ้อมรอบที่สองเนี่ยรถท่านเซอร์เนี่ยไม่รู้ power unit มีปัญหาอะไรยังไงหรือเปล่านะครับรถพังไปซะงั้น ในส่วนของแม็กเองก็หลังจากที่มันมันมันมีในส่วนของธงแดงในส่วนของอะไรเกิดขึ้นมากมายนะครับถ้า จำไม่ผิดเหมือนเหมือนมาเซปินนะนิกิต้ามาเซปินนะครับทำธงแดงเกิดขึ้น เลยเลยวิ่งกันพอสมควรครับเลยทำให้แม็กเองก็ร่วงไปที่สี่ แต่ส่วนของทันเซอร์หนักหนักหน่อยนะ <laughs> ร่วงไปนู่นนะที่ สิบเอ็ด สิบสอง ครับ กลายเป็นเฟอร์รารี่นะครับสองหนุ่มจากเฟอร์รารี่นั่นก็ทั้งชาร์ลเลอแคลร์แล้วก็คาร์ลอสไซน์เนี่ยถือว่ากดเวลามาได้เร็วสุดในรอบที่สองนะครับอืมนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่ นี่เนี่ยสามารถที่จะมาดีนะฮะในในการฝึกซ้อมรอบที่สองแล้วก็ดีคู่เสียด้วยฮะแต่ยังคงตัดสินแล้วก็สรุปอะไรไม่ได้หรอกฮะเพราะว่า เอฟ พี สาม ในพรุ่งนี้ยังเหลืออยู่ผมเชื่อว่าน่าจะมีการแก้เกมกันมาสำหรับผู้ที่พลาดพลั้งอะไรก็แล้วแต่นะครับในการฝึกซ้อมทั้งสองรอบที่เกิดขึ้นนะฮะซึ่งตารางการฝึกซ้อมผมก็ได้โพสต์ไว้ในหน้าชุมชนตรงนี้แหละฮะช่อง YouTube F1-THAILAND เนาะใครที่เข้ามาดูผมหรือว่าตามมาจาก MotoGP ช่อง Biker Man ก็รบกวนกดติดตามนะฮะกดกระดิ่งกด Subscribe ให้กันหน่อยแล้วกันอ่ะก็ไม่ได้พูดอะไรมากมายเกี่ยวกับการแข่งขันการฝึกซ้อมรอบแรกในวันนี้หรอกนะครับ เอฟ พี หนึ่ง เอฟ พี สอง แต่ตอนแรกก็ลังเลนะว่าจะจะใช้หัวข้อว่าอย่างไรจะโพสต์แยกกันอะไรกันยังไงหรือเปล่าเพราะว่าสิ่งที่ตั้งใจอยากจะมาเล่าจริงๆเนี่ยอยากจะมาสานต่อข่าวอันร้อนระอุที่เกิดขึ้นใน line up นักแข่งต่างหากนะครับที่แน่นอนนักแข่งที่พวกเราต่างคนก็ต่างให้กำลังใจและก็เชียร์อาเล็กซ์ อัลบอน อังซูสิงห์นะครับนักแข่งสายเลือดไทยผู้นี้เนี่ยซึ่งตำแหน่งเขาตรงตรงนี้ก็คือการเป็นนัก แข่ง test rider นักแข่งนักขับทดสอบอาจจะเป็นนักขับสำรองด้วยนะครับของทีม Red Bull Racing เนี่ย แล้วก็ไปลงแข่งในรายการ ดี ที เอ็ม แล้วก็คว้าแชมป์อ่าโพเดียมยืนโพเดียมมาด้วยเนี่ยครับก็ถือว่าตั้งแต่คว้าแชมป์ ที่ ลงไปใน ดี ที เอ็ม แม้อาจจะไม่ได้ลงครบทุกสนามก็ตามนะฮะอันนี้กลายเป็นว่าสื่อต่างประเทศเนี่ยก็เอาเรื่องราวของน้องเล็กเนี่ยไปเขียนไปวิจารณ์นะครับกันใหญ่เลยว่าเอ๊ะแบบฝีมือดีขนาดนี้เนี่ยสมควรที่จะกลับมาใน เอฟ วัน อีกหรือไม่อย่างไรจะไปทีมไหนนะครับซึ่งมันก็ร้อนระอุตั้งแต่ที่เราวิเคราะห์กันในคลิปรายการเมื่อ สองสาม วันก่อนมาแล้วใช่ไหมครับว่าใน line up นักแข่งที่ เปลี่ยนไปและกำลังจะเปลี่ยนไปเนี่ยทำให้มันมีผลกับอาเล็กซ์ อัลบอนนะครับว่าเอ๊ะ จะมีที่ว่างชัดเจนหรือเปล่าหลังจากที่ช่วงต้นฤดูกาลเนี่ย เหมือนว่ามองไปทางไหนก็จะมืดมิดไปหมดเลยคิดว่า ไม่น่าจะมีอะไรให้ได้ว่างแล้วล่ะคนนั้นก็ต่อคนนี้ก็อยู่ยาวคนนี้ก็มีที่ไปแล้วอย่างเงี้ยแต่กลายเป็นว่าหลังจากที่ Alfa Romeo นะครับก็ สูญเสียนักแข่งจอมเก๋าไปใช้คำว่าสูญเสียนะพูดขออภัยนะ อาจ <laughs> จะใช้คำไม่ถูกก็คือคิมี่ไรโคเนนนะฮะแก แขวนหมวกอ่านะครับ retire ไป retire ตัวเองไปกับ ยี่สิบเอ็ด ปีหรือเปล่า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ปีประมาณนั้นนะฮะที่อยู่โลดแล่นอยู่ในวงการนี้มาเนี่ยแล้วก็เป็นอดีตแชมป์โลกด้วยก็ไม่ธรรมดานะครับ อาจจะเป็นอดีตแชมป์โลก คนล่าสุดของเฟอร์รารี่หรือเปล่า ถ้าข้อมูลผิดตรงนี้ขออภัยนะฮะก็ retire ไปคราวนี้เลยกลายเป็นว่าเก้าอี้ดนตรีดนตรีเริ่มที่จะ เริ่มที่จะคลึกคลื้นแล้วฮะ แล้วก็หลังจากนั้นมาปุ๊บก็จอร์จ รัสเซลก็มีข่าวเหมือนกันนะครับวันนี้ยิ่งหนักใหญ่เลยฮะว่าจอร์จเนี่ยจะถูกดันขึ้น เมอร์ซิเดสทีมใหญ่สักทีนึงหลังจากที่ปีหน้าเนี่ยจะมีกฎกติกาอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วเราได้เห็นนะครับว่าในปีนี้เนี่ยท่านเซอร์เองเนี่ยก็ เรียกว่าเจอการโจมตีจากทางแม็กซ์ เวอร์สตัปเปนเนี่ยอย่างกระชั้นชิดมากขึ้นนะครับท่านเซอร์ไม่ได้แบเบอร์เหมือนเหมือนเมื่อก่อนแล้วดังนั้นจะต้องรีบหาแผนสำรองไว้หรือเปล่าในอนาคตอันใกล้ปีสองปีนี้เนี่ยโดยการที่ปีหน้าจะดันจอร์จขึ้น พอกระแสดันจอร์จขึ้นมาปุ๊บมันก็จะกลายเป็นว่างอะทีนี้ฮะคือ คิมี่ไรโคเน่นเนี่ยอันนี้ไม่ต้องสืบครับก็ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วแต่ของจอร์จเนี่ยยังไม่ประกาศแต่ สื่อนอกนะฮะจากไม่ว่าจะเป็นทั้งใน อังกฤษเองนะครับหรือว่าในหลายๆประเทศเนี่ยก็ต่างเล่นกันอย่างเมามันเลยว่า ก็เหลือแค่ประกาศเท่านั้นเอง ดังนั้นมันก็เลยเป็นเหมือนโดมิโนใช่ไหมฮะอ่ากลายเป็นว่า กลายเป็นว่าสองคนเนี่ยเขาแยกย้ายไปคนหนึ่งจะขึ้นทีมใหญ่คนหนึ่ง retire ไปเนี่ย โฟกัสไฟเนี่ยส่องสว่างมาที่อัลบอนแล้วใช่ไหม อัลบอนก็กลายเป็นว่านักแข่งที่เนื้อหอม จากที่อาจจะเหมือนว่าจะได้ไปแทนที่เพื่อนรักใน Williams กลายเป็น Alfa Romeo ก็ อยากจะได้ตัวเหมือนกันเรื่องนี้ถูกพูดถึงโดยลูกพี่ของทางนั่นแหละครับนั่นคือฮอร์เนอร์ครับ อ่าคริสเตียนฮอร์เนอร์ทีม boss ของทางทาง Red Bull Racing นะครับก็ออกมาบอกว่าตอนนี้มันไม่ใช่มีแค่ Williams แล้วนะ ที่สนอัลบอนว่าอย่างนั้นนะครับอาจจะพ่วงด้วย Alfa Romeo เพราะว่าจริงอยู่นะครับว่า มันอาจจะ มีหลายคนมองว่าทำไมแข่งดาวรุ่งของ ในใน academy ของของทั้งทั้งคู่เนี่ยมันมีอยู่แล้วแล้ว อัลบอนเนี่ยจะไป จะไปแย่งเก้าอี้ตรงนั้นได้หรือเปล่าอย่างไรนะฮะอย่าลืมนะครับว่าอัลบอนเนี่ยอาจจะขึ้นมาก่อนแต่ด้วยความที่ขึ้นมาเร็วครับแล้วก็อายุอานามยังไม่เยอะด้วยฮะ ก็ผมว่ามันไม่ได้ว่ามากมายกว่าไอ้พวกดาวรุ่ง สามสี่ คนที่จะจ่ออยู่หรอกผมว่านะ ดังนั้นแล้วทั้งสองทีมก็ไม่ใช่ทีมที่มีเขาเรียกว่าศักยภาพเทียบเท่ากับทีมระดับต้นๆใช่ไหมล่ะดังนั้นการที่จะไปเอา นักแข่งที่ยังไม่มีประสบการณ์มากนักเนี่ยต่อให้คุณจะเก่งคุณจะโดดเด่นจากรุ่นเล็กรุ่นกลางขึ้นมาก็ตามเนี่ย มันก็ควรที่จะมี นักแข่ง เคยขึ้นโพเดียมผมมองว่าอัลบอนเนี่ยเป็นนักแข่งที่ ผลงานใช้ได้นะครับในตอนที่เขาอยู่ Red Bull Racing เนี่ยแม้จะไม่ได้ว่าดีงามมาก แต่การที่ใครสักคนหนึ่งขึ้นโพเดียมได้แล้วก็ต่อสู้เพื่อหัวแถวได้หลายหลายหลายสนามเนี่ยผมว่าฟอร์มก็ไม่ธรรมดาแล้วนะครับดังนั้นประสบการณ์แล้วก็ในส่วนของการที่มาเป็น นักขับทดสอบนะครับให้กับทาง Red Bull Racing เนี่ยก็แน่นอนนะครับว่าประสบการณ์ตรงนี้ของอัลบอนเนี่ยก็ถือว่า เพิ่มพูน skill ของตัวเองนะครับอ่า ทำให้มูลค่าทางการตลาดแล้วก็ประสบการณ์เนี่ยก็เพิ่มพูนไปด้วยพร้อมๆกันเลยทีเดียวเนี่ยผมเลยเชื่อว่าสิ่งนี้มันก็เป็นสิ่งที่ทาง Williams หรือแม้กระทั่ง Alfa Romeo เนี่ยต้องการนักแข่งแบบนี้แหละครับ อ่าต้อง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 การแบบนี้ ดังนั้นก็เลยประจวบเหมาะกับที่ฮอร์เนอร์ก็ออกมาพูดตรงนี้ก่อนหน้านี้ทางทีมบอสของทาง Red Bull Racing นะครับทั้งสองท่านเนี่ยก็ก็พูดทำนองนี้เหมือนกันว่าก็พร้อมจะสนับสนุนแล้วก็พร้อมที่จะ เคลียร์นะครับอ่าเพื่อที่อนาคตที่อัลบอนจะอยู่ใน เอฟ วัน ต่อไปว่าอย่างนั้น เพราะว่าอัลบอนเองก็เป็น เขาเรียกว่ามีความ มีความเชื่อมั่นนะฮะมีความเชื่อมั่นในต้นสังกัดนะครับว่าจะไม่ถูกทอดทิ้งแต่ประการใดแม้ว่าพวกเราอาจจะมองว่าแม้จะออกได้ก็ออกไปเถอะอะไรอย่างนั้นใช่ไหม แต่มันกลายเป็นว่าระดับบอสออกมาพูดเองในแบบนี้นะครับว่าโอเคละ มี Williams นะมี Alfa Romeo นะเนี่ย ก็น่าจะจริงนะครับน่าจะจริงผมว่าตอนนี้น่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป แต่มันจะไปออกที่ตรงไหนเท่านั้นเองนะฮะ จะไปออกเพื่อนๆล่ะฮะอยากจะให้น้องเล็กนี่ไปไหนอยากจะให้ไป Alfa Romeo ของ Ferrari เครื่องยนต์ Ferrari หรือจะไป Williams เครื่องยนต์ของทาง Mercedes เอาสิฮะไปไหนก็ต่างกันอยู่แต่มันมีข่าวลือก่อนหน้านู้นนะครับไม่รู้ว่าจริงไม่จริงนะว่า ทาง Alfa Romeo อาจจะไม่ไปต่อกับ Ferrari อาจจะใช้เครื่องยนต์ของของ Mercedes เพิ่มอีกมามาอีกว่าอย่างนั้น ดังนั้นก็ประเด็นนี้ก็น่าลุ้นน่าสนใจอยู่เหมือนกันครับในส่วนของ line-up นักแข่งในตรงนี้ก็ต้องวิ่งเต้นกันเต็มที่อาจจะบอกว่าน้องเล็กเนี่ย no name หรือเปล่าในส่วนของสปอนเซอร์ผมว่าก็น่าจะพอตัวนะครับถึงถึงได้เป็นที่สนอกสนใจ คือ เอฟ วัน เนี่ยทุกคนเข้าใจดีใช่ไหมครับว่าเก่งอย่างเดียวก็ไม่พอหรอกอาจะต้องมีแพ็กเกจเสริมนะครับพ่วงเข้ามาว่าทีมได้อะไรอย่างไงกันบ้างใช่ไหมล่ะฮะดังนั้นยิ่งในปีหน้านะฮะยิ่ง เขาเรียกว่าเป็น เอฟ วัน ใน gen ใหม่เกิดขึ้นเนี่ยดังนั้นในความพร้อมของสภาพคล่องทางการเงินหรือนักแข่งที่มากประสบการณ์เนี่ยมันก็จำเป็นนะครับที่ทีมที่ผมมองว่าเป็นทีมเล็กครับอย่าง Williams กับ Alfa Romeo เนี่ย ควรที่จะมีนักแข่งอย่างอัลบอนไว้นะฮะอ่ะหวยจะไปออกที่ค่ายไหนนะครับเล็กจะตัดสินใจอย่างไรก็เข้าใจว่า น่าจะไม่นานเกินรอผมคิดว่านะครับเสร็จสิ้นการแข่งขันที่ฮอลแลนด์นะครับในวันอาทิตย์นี้นะวันจันทร์วันอังคารผมเชื่อว่าน่าจะมีข่าวน่าจะมีอะไรออกมาหรืออาจจะประกาศแบบเซอร์ไพรส์ <laughs> ตอนนี้ลุ้นสอง สองเพื่อนซีนะฮะทั้งอาเล็กซ์ อัลบอนนะครับทั้งจอร์จ รัสเซลนะครับจะประกาศพร้อมกันอย่างไรกันหรือเปล่านะฮะถ้าเกิดว่าทั้งคู่ขึ้นมาปุ๊บมันก็จะกระทบกระเทือนไปถึงเก้าอี้ของบางคนอยู่อย่างวอเตอรี่บอลสตาร์ทอะไรประมาณนั้นด้วยใช่ไหมฮะว่า อาจจะได้ไปจับคู่กับน้องเล็กเลยไหมหรือว่าจะอย่างไรนะฮะหรือจะคืนถิ่น Williams เก่าอ่ะก็ถือว่าเก้าอี้ดนตรีตรงนี้นะครับได้ลุ้นกัน พอสมควรอยู่นะฮะขาดตกบกพร่องประการไหนอย่างไรก็แล้วแต่ให้ข้อมูลผิดพลาดไปก็ไปชี้แนะกันได้ในเมนต์นะครับจะพยายามไป นะครับในตอนนี้อาจจะไม่มีเวลาได้ตอบทันทีขออภัยทุกคนด้วยฮะรักษาสุขภาพกันด้วยเจอกันโอกาสหน้าสวัสดีครับทุกคนครับ